บรรยากาศตอนเช้าเลยครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้อยู่มาครับมาหาพี่ยอดพิซซ่าด้วยครับมื้อนี้ก็มาหาเซียนทั้งกาฬสินธุ์ด้วยครับระหว่างนี้ก็ทาหัวหน้าหัวหน้าลังมื้อนี้ก็มาสิมาลุยงานกับพิซซ่าจังใดก็ฝากติดตามนะครับมีหยังฝากเบิ่งคนดูครับไอ้
ก็ติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมียังให้เบิ้งหลาย
บ่อึดแต่แนวเบิ่งครับบ้านเฮาไปเบิ่งพิซซ่ากันครับพิซซ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวจักหน่อยเด็กๆสิมาฮอดประมาณสิบเอ็ดโมงนะลูกพี่ ได้ครับอยู่อันพี่อยู่หน้าผู้ใหญ่บ้านมั้ครับ ได้ครับไอ้ก็ ถ้าติดตามนะครับมาหาไอ้บักสิงห์มานี่เซโนครับตอนนี้อยู่ไสครับ
ตอนนี้อยู่คลองไทยครับบ้านบ้านยังก่อนไอ้จ้าบ้านยังก่อน เออบ้านกุดของครับคุณรถเกี่ยวครับ
เป็นรายการเซียนลังมะลายยายอยากครับ
แม่นครับเขาบ้านมาหอนอยู่ครับเขาอยู่ใส่กันเบิด
กำลังทยอยมาสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการเชียร์หลังวิถีชีวิตแบบมะลายยายอยากเป็นอย่างต้องซิดหัวผมก็บอกเข้าใจระวังทาสุกคนนะครับเราก็อยู่กับเซียนโอ
อุ้ยคุณเห็นอีกแล้วครับตัวนึง ไปแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วเร็วเร็ว เอ้ ไป เย้ ฮะ เดี๋ยวกันไหม มันเรียนออกมาเลยไปเรียนออกจากที่เรียกแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ไอ้ซ่าเห็นหนูอีกตัวหนึ่งนะครับผมพอเปิดหนามารอบแรกปุ๊บมันแลนออกมันแลนเขาคือเก่าแล้วครับมาอีกนะครับมันออกมาอีกแล้วก็แลนเขาคือเก่านะครับ ไป เอาเบิ่งครับพี่น้องที่เห็นบ่ครับตัวนี้
อยากจะมวนมือมวนอย่างเดียว
โอ้ยตาย โอ้โหครับ
หนาวแล้วหนาวแล้วเมื่อบ้านเด้อพี่น้องหนาวแล้ว
อ้าย ปีนี้ข้อยเห็นแม่ข้อยเฮ็ดนาเมื่อยเมื่อยปีหน้าข้อยสิขายออกให้เบิด
โอ้บ่อยากให้แม่เมื่อย
แม่ข่อยจั่งบ่เมื่อย
ฮัลโหลครับพี่โด้งครับครับผม
แม่น
ทรพี
ลูกคำลูกคุณ
โอเคครับเดี๋ยวพี่โด้ง standby รอตรงบ้าน
ทรพี
แล้วก็ลูกเทวดาลองเนี่ย ยันแม่เมื่อย
แม่น
เฮ้ยใครให้ออก
ขายออกให้เบิดเลย
โอ
เลาจั่งบ่เมื่อย
้
นี่แหละสั้นกอดนะ สั้นกอด
เป็นยังไง
ลูกเทวดา
ลูกเทวดา
ลูกพระเจ้า
เอาแองเจิลมานั่งฝ่าเนาะ
ฝากถึงสาวๆด้วยครับ มีใจก็ทักมาอ้ายสิพาไปขายข้าว
นี่ฝากพี่สาว
<laughs>
เตรียมมาขัด
เหี่ยวรอดฮอดแล้วไปเฮ้าไป หาแล้วกินสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับรายการเสียลังครับวิถีชีวิตแบบมะลายอยากผมลังครับผม
ผมบิวบองครับ
โดครับ
ผมน้องก๊อฟบริการครับ
เฮ้ยมือแรกก็จะดีๆตั้งแต่แล้ว
ผมออบหลอกเอี้ยงครับ
ออฟโลกยัง อยู่ครับอยู่ครับ
ครับผมบาดบึ้มบ้อมครับผม
ไม่ได้เขาจะลงโดนแล้วมั้งครับ
เพิ่งลงคันได้รอบเดียว
เอาได้รอบเดียวไปเถอะครับท่านอยู่ มือนี้มือสันมันดีครับตอนรับลมหนาวครับพี่น้องครับผมไล่หนูจ้า มีพ่พ้นดอกอีหลีหนาวหนาว
แม่นครับผมยามนี้มันก็ต้องยามไล่หนูครับผม
หนาวกับหนูนี่มันของคู่กันแม่อีหลี
ยามใดที่ยามใดที่เราเมื่อยนะครับผม
อืม
เรา ไล่ออกนะฮะหายามใหม่ครับ
ยามเลยที่เมื่อย
ไล่แต่ยามยามใดยามใดที่เมื่อยยามใดที่ท้อน่ะ
อืม
เออ ไล่ไล่ออก
ไล่ออก
เออ หายามใหม่
อ๋อถ้าย้ำถ้าย้ำเมื่อยย้ำทั่ว
เออ
ให้ไล่ออก
เออ
เออแล้วก็จะหาย้ำใหม่
เออ เอ้ยหนึ่งหน่อยมาแล้ว นี่ ไปเฮาเจ๊
<laughs> กูบ่
หาตีหนู
หาหนูไปฝากกูบ่าวเสมอแรงน่ะ
หมอลำไล่หลายได้ช่วงนี้
แมนช่วงหนาวมาล้ำไหลช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวเขานะครับผมตอนรับลมหนาวเลยครับบ้านเฮาเขาก็แห้งจนเกี่ยวได้แล้วล่ะ
แม่น
อืมมัน พอสิเกี่ยวแล้วพอดีกับมาหาไอ้ซ่าครับผมนะครับลูกพี่ใหญ่ทั้งกาฬสินธุ์เพิ่นบอกว่ามาเด้อเกี่ยวเขาแล้วมีหนูสุน่าสุให้ว่าหั่นเออแต่บ่มีคนไล่เขาก็เลยมา
ปีนี้ถือว่าอากาศก็ร้อน
ยังยังขั้นได้หนาวคักเนาะ
แม่นแต่ว่ายามยามมื้อคืนนี่ลมเย็นดี
เออบ่แน่มื้อแลงอาจสิมื้อแลงเขาก็นอนหน้าครับผมกินเฮ็ดหนูกินนอนหน้าครับมื้อแลง รถอุ้มครับ รถเพิ่นรถพิซซ่ามันก็เป็นแบบรถรถเกี่ยวแบบอุ้มนะครับผู้ใดสนใจกะบ้านยังก็คือ
ว่าเลยน้องแปดมา
เลยลองแปลมาสักหน่อยครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวจะว่าน้องแปด
เออเดี๋ยวไปหอยไดซ่าเดี๋ยวจะบอกวิธีติดต่ออีกทางหนึ่งผู้ใดสนใจกะรถเกี่ยวเรานะครับ เกี่ยวเบิดปี
เดี๋ยวเบิดปีครับผม
น้ำปงน้ำปังเอาเบิดนะครับผม ออกงานซุมือจุดกุลอยจุดกุลาน้ำก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เขาสิไปไล่หนูนะครับเขาก็ต้องมี อุปกรณ์นะครับผมในการไล่นะฮะในการตีหนูจับคุบบ่ได้เด้อพี่น้องนิ้วฉีกไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวกูตัดไว้ให้
อันนี้คืออุปกรณ์ของเราครับผมในการที่สิเราสิไล่หนูนะครับเราต้องมีไม้นะครับอันนี้แหละเพื่อน
นะพอดีมันใหญ่หลายมัน เป็นนี่ตัว
เอียง เอีย
เคี่ยต้นหมา
เอีย
หาใหม่ใหม่กัน มีดเขาไปเกี่ยมเถื่อกันเลยเหม็นครับ พูดอ่ะ บู๊ ผู้ดงเชี่ยต้นหมาตัวนี้กูบ่า
อันนี้
นี่ยังขันเรียนลมใช่นี่นี่เรียบร้อยเลยนี่
แตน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 เลี้ยนแล้วแตน แตน ช่วยเลย
ไม่ค่ะแกมันก็เนี่ยพ่อพ่อหนูอยู่
เอาสวิงครบ
ใช่กูล่ะอู้เต่าเต่าเลยกูบ่า เกาหลัง
สวิงคุบหนู
ดีนะกูว่าเขาไปตัด
อือ เห็นอยู่ป่ะ
เฮีย
มันแตนไงวะคือแตนกี่มา
เฮียดีนะกูว่าเขาไป
มาบิวเข้าไปในเขินเลยละมันเนี่ย
แตนแตนส่งโรงพยาบาลเลยเหรอ
เอากระไพดีกว่า เดี๋ยวไพก็ได้โอ้แต่ว่าเขาล่มมานาที
เกี่ยวยาก
มันมันหาหนูยากไหมเขาล่มบางเทื่อมันก็อยู่บางเทื่อมันก็บ่อยู่หนูพวกนี้มันสิออกมายามกลางคืนครับ แล้วยามมื้อเช้ามันกลับหูมาท่าน มันก็สิหนีอยู่น้ำปลาเขาพูดละช่วงคล้องแถวๆคล้องคล้องสุดท้ายพูดละเขาจะเห็นมัน
หนูนี่คันคันมันมันอยู่ในหน้าแห้งๆมันไว้ หน้าแห้งมันบ่
ซุ่มๆแน่ก็ดีๆงานซุ่มๆก็ได้แต่ว่าทีแน่คือให้น้าน้ำนี่บ่มี
ซุ่มๆให้หน้าหน้าบ่มีเลย
งาน ปาดไทยมาจากปีมาสามปีเขาจะเคยถึงเตียนตอนนี้ละ
แต่ว่าสามปีกูถึงแจ้งตอดเดียวกันแต่ว่ากูเขาโรงพยาบาล
ก็หนักเลย
แม่นก็ตอดหนักเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้แล้วบ่
สองแล้วบ่
ฮะ
จะมา
นี่ท่านท่านขุนมาตับใหญ่ว่า
มาตาทงหน้ารถ
โอ้ยโอ้ยสองแต้มกำลังนุ่มเลย กำลังนุ่มเลยครับ ยังไงคูบบ่อย่าว่า
เอาอีแล้ว ผู้โบ
อืออ๋อมันกัดถึงเล็บพอดี
ว่ามันโง่ขึ้นในถุง
เห็นเด็กมาต้องก็นั่นบ่ พี่แม่งเลย
เสียว
เห็นเราเกี่ยวแม่เกี่ยวยังไม่เกิด
นี่ครับผม อันนี้คือรถเกี่ยวเขานะเขาก็จะขึ้นเรื่องรถเกี่ยวเขาแล้วมันก็จะหนูมันถือออกมัน
เอ๊ะอุปกรณ์เซฟตี้ โฟกัส
ผมมันว่า
กำลังมีมีสาระ มันจะตอบยังไงได้
มันติดตามไม่ให้หน้าครับผม
อ๋อ
หนู หนูมันนี่เขาน้ำกลางๆครับมันถึงคอยลบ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 เขา พอถ้าเกี่ยวแล้วไปแล้วปุ๊บ มันก็เลียนออกแล้วเขาก็ไล่เกี่ยว
อืม
แต่ว่าภาพอาจจะไม่เห็นเพราะมันเกิดความรุนแรงนะครับผมอันตรายนะครับผม ควรระมัดระวังนะครับผมผู้ใดที่เกี่ยวเขาหรือสีเขานะครับผมอย่าไปอยู่ใกล้มันนะครับมันอันตราย ต้องมีผู้ใหญ่อยู่น้ำ สละบอกมาเว้ยแม่งคนมีสละ
เขากล้องสองสามกล้องผู้ถ่ายแล้วผมมา แต่ว่าเห็นอยู่แล้ว
แม่น แต่ว่าเพียงมันหนาดอกเพียงมันบาง
เพียงบาง
โอเค อันนี้ยังไง
เสียตีนูครับ
ป้า ก็คือยาวๆแบบนี้เลย คือไม่ได้สุรินทร์
ห่างห่างมัธยโสบุญ สมมติสมมติมันมามันบ่สมมติหนูมันแลนออกทางล้อสิบึ้มเขาก็เร่งระวังเหยียบมีดเด้อเขาก็เร่ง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 สมมติมันออกไปพุ่น รอดยากกูบอกเลยกูนี่รอดยาก ทำไมที่ยากมันเนี่ย
สามเทือเท่านั้นละ
เต็มเลยแหละแค่หัวไปแหละ
อย่ารัดกันด้วยจี
นี่ครับผมอันนี้คือคล้องมันครับ นี่ครับผม
พ่อมันหากิน
ใส่บ่วงเป็นติดดีเนาะ
ติดโน่นี่
ฮะ
ติดโน่นี่
ติด แมน พี่เห็นไหม
โอ้ยตรงไรอ่ะ
ขึ้นบ่นี่มาเด้อครับผมเกี่ยวเข่านี่ล่ะเอิ้นว่าบัดย้ำนั่นละเอิ้นกูว่าขี่เราครับผมบัดย้ำเกี่ยวเข่าละเอิ้นกูว่าลูกเขย ซุ่มบ่ได้หนังสือ เอาเราก็ไปพุ่น
เอาเข้าหน่อยก่อน
มีบ่นี่
นี่ไม่ไม่ตีนมันหรอก
คล้องมันเลยบ่นี่
โอ้ยตัวเดียวลองน้ำ
เอาบ่
เออ
อุ้ยหอยหนูกินเขาเนี่ยครับ หลักฐานการมีอยู่ของหนูครับ มากวนกินบักหอยกินนั่นกินนี่ มีไอ้นี่มีพูด
โอ้ยไม่เอาคุณไม่ไม่เลยเลยนี่
แมนมันหากินอยู่นี่นี่ละ โอ้ ไปตัดไม่เหมือนเตียนตอด นี่
ต่อที่ไหน
อยู่ตัดโยค่าอยู่เตียนตอดกู
ไปเรียนแล้ว มันถึงตอนนี้
นี่มาถึงกูนี่เนาะ
ไอ้บักดีไทยพร้อมดีเลยมันมันบ่หมุนเขามานำหมุนเขามามันถือมึงกูอ่ะ
ดีนะมันบอกว่าไกลๆเรื่องสนิทเจี๊ยบเลย
ใช้อยู่กูว่าอย่างเขาไม่เชื่อนะ โปรโปร
เพราะถ้าว่าเออเนี่ยเพราะท่านได้รู้เลยว่าอย่างเรียน
อุ้ยอุ้ยไอ้ปูเลยวะ
เยอะ
อุ้ย
เตียนไง
เออไม่ทันได้บีบอกเลย
บ่ได้บีบมันไม่เห็นละ กำลังกำลังมวนมันกำลังนวดนวดนวดเออกำลังมวน
เพราะแต่ว่าเออนี่แหละกูเรียนเลยไม่รู้หรอกว่าเหี้ยว่าเหี้ย
กำลังมวนมันกำลังแบบวืดวืดอยู่
กำลังนวง
กำลังนวง
อันนี้เพิ่นเดียวเขาไปขายนะครับผมอันนี้เพิ่นเดียวมาแล้วมันเตรียมมันปุ๊บ เพิ่นก็เดี๋ยวมาทาง
เทใช่นี่
เทใช่นี่
อันนี้คือว่ารถรถอุ่มเป็นไหม
อ่ะที่จริงท่านเอาไปขายดอกเพิ่นเอาไปตากก่อน
ตากอยู่ตามถนนเลย
ตากอยู่ตามถนนแล้วก็ไปลากเอาจริงผู้ใดผิด
มึงเห็นว่าแต่ยังกับผู้ใดเอาเขาไปตากอยู่แต่นนมันจูดกันไหม มาได้กินป๊อปคอร์นไหมเห็นว่า
ที่จริงคนตากเขาผิดเพราะว่าถนนเป็นถนนหลวง คันตากกับตากในพื้นที่เจ้าของดีกว่าสมมติว่ามีร้านใหญ่ๆนี่หน้าบ้านเจ้าของนี่ก็ตากอยู่มันดีกว่า
หาร้านตากดีกว่าครับผมเพราะว่ามันอันตรายครับพลังหมองมันมีไฟรถมอเตอร์ไซค์ขี่มามันก็เหยียบ
ลม
พอหาลังคนน่ะ อันอันตากยังมือเศร้านี่ยังพอแบบยังพอเข้าใจเลยฮะลังคนเขาเจ้าเก็บเขาเจ้าบ่เก็บเขาเจ้าก็กวาดจอมทองกันมาแล้วก็วางวางไว้ข้างทางไหม
น้ำขึ้น
มืดๆมันมามันมอไซค์มันทางเอา
มืดมอไซค์ทางมาห้างเทียเขาบ่ได้ตากซื้อดิเอาไม้กั้นพร้อม
ไม่กันไม่ว่า
ยันรถเหยียบขึ้นมา
อันตรายอันตรายครับตากหาร้านตากดีกว่าเพราะฉะนั้นกันนี่เดินเกี่ยวแล้วนี่ เกี่ยวแล้วก็เอาอันผักแยงมาวางจักสองชั้นก็ได้แล้วนะครับ อยู่กันแบบไทยที่ไทยอาศัยกัน
ของหลวงเนาะอันถนนน่ะเป็นของมึง
จากสนามฟุตบอลโรงเรียนก็ได้ไหม
เออ ตายเงินวัด
ขอพอจากเดินวัดจากยังสิ เออ มีน้ำมาว่าอยากได้ให้หน้าน้ำอู้
อะไรให้ บ่
มีไอ้พี่ห้อยกลมันห้อยมันหากินเต็มอยู่ไอ้
แต่พอได้อยู่ให้ดีที่ให้เอาไปขวดใหญ่นึงเลยหมดเลย
เออ อย่าตีนะสัวเอาเราดีกว่า
เอาเราไปก่อนเนาะ
ใจดีขึ้นไปอยู่น้ำรถเกียวน่ะมันจะแนมเห็นเลยมันจะเห็นว่ามันออกน้ำทางล้อแต่มันก็ได้ออกดอกยุคกลางๆพุ่นละมันเตือนอยู่หารัดเบิ่งข้างบนแล้วครับไป ถ้าเป็นมีคนเบิ่งอยู่
คอยว่าอยู่ทั้งนี้เลยแบบเห็นง่ายกว่า
ต้องอยู่คนหนึ่งอยู่ทั้ง
ฮะ
มันต้องให้คนหนึ่งยืนทั้ง
เห็นเลยเห็นบ่
เดี๋ยวเราจะเห็นกับหนูกันดีกว่าจังไทย
แม่นะครับผม
เดี๋ยวบท เดี๋ยวบทมันหลายเกิน
เดี๋ยวจังน้อยห้องก็ได้นะ
แม่น
พี่ไอ้ปุ้ยเรา
สองตัวละเด้
ฮะ
เราได้สองตัวละเด้
ว่า
เออ
อู้ ไม่น้ำยางเหรอบ่ได้ไม่น้ำยางหรอกดีเด่นบ่แดด
มีหลายอยู่มื้อนี้
อืมใครมันรถเกี่ยวเขาเจ้าก็เกี่ยวจนผุดเด้จนเบิดล้มหมดเด้แม่นคันมืดดึกปานใดก็สร้างคันหมอกบ่ลงนี่บ่เซาเกี่ยว
แม่นบ้านข่อยคือกัน
คันหมอกมันลงมันแค้น
ต้องเชื่อซัดฮอดตีสองตีสามหมดเลย
พูดแล้วคันมันยังแห้งอยู่คันมันยังล่มมันยังหยัง
อืมมันฟง <laughs> คือเนี่ยเหยียบไปเลยนะเขาหน้าหน้าอันเหยียบไปเลยบืดบืดบืดหน้าน้ำหน้ายังบ่สนกูนี่ลงอย่างเดียวไปกันเออหน้าน้ำนี่มันยังมักโยม
บ่ เขาล่มนี่แล้วมั้ง เขาล่มนี่บ่ได้เห็นฮอดเม็ด
เฮ้ย มักหลาย
โอ้หนูหลายว่ะไอ้นี่หลายแห้งเลยอ่ะ ขุดมันพูดถึงตัวใหญ่วะปาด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 เบิ่งห้อยมันขวด ขุด ตัวนี้ไหม เฮีย
เกิดแม่ง
ไงได้นี่ตัวนี้ กำปั้นอ่ะ
แต่มันล่มเนาะไอ้เขาเบิ่งเขาเพิ่นล่มครับ
มันล่มแล้วมันเบิ่งยาก มันมัน
เบิ่งห้อยอ่ะ
มันเกี่ยวยากความเขาล่มอ่ะอันนี้คล้องทั้งหมดเนี่ย เขาล่มมันคือมันเกี่ยวยากเพราะว่ามัน มันแหนบพื้นไหมเวลาข้อตัดมันหาทั้งอันมันอยู่ต่ำไหลมันข้อตัดมันตัดบ่หอดเขาล่มนี่ก็เกี่ยวอีกราคาหนึ่งเด้บ่จำกันได้กับเขายืนเขายืนนี่อีกราคาหนึ่งเขาล่มอีกราคาหนึ่ง โอ้หยามาหลายแต่ที่ตนนะวะ
เออปาด
มันยังหอนเขา
อย่าว่า
แม่งบ่วิวว่ะ
อย่าว่าเนาะ
เกี่ยวเขาล่มบ่ ไปแล้ว
ไม่เอาจริงเอาจริง
ไปแล้วไอ้กู
โอ้เรากับอาชีพอาชีพเก่าเรานี่ส่งได้ด้วยนะ
เขามานั่งไปตาหักแค่
เออ
เฮ็ดอุปูอยู่นะ
ถอยถอยถอย ถอยถอย
ตัดเดียนตัดเดียนตัดเดียน
เฮ้ยดูดิดูดิ
บางหันบ่เอาความนะเขานะ
มาบ่คือหรอก
โอ้ผมมันบ่ชินครับผมพอดีมันนั่นบ้านมีรถไถ
เคยขับแต่รถเคยขับแต่รถเกต
เคยขับแต่รถไถ
โอเค
เลยลงใบมีดสุดเลยเพราะงั้น
คนเอา
จ้างเอาดินแล้ว
ว่าแมนสิปั่นคันแท้
อะไรบักบิวเกี้ยวให้นี่มันหามองแรง มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเพราะว่าเขาเอาเบิร์ดครับเขาเอาเห็นป่ะนี่
แมน แมนครับไอ้
ฮอดบ่เหลือฮอดอันม่วงเขา
เหลือเลย
เอาเบิร์ดเลยครับเอาฮอดขี้ดิน
เพิ่นเพิ่นเป็นเก็บรายละเอียดเด้บิว
เก็บรายละเอียดครับเก็บรายละเอียดคือลงข้อต่ำครับลงเก่งครับต้องเก่งครับยังไงได้
บ่ บ่มันไม่แค้นละวาย
แค่แล้ว โอเคโอเคเปลี่ยนมือเปลี่ยนมืออาจจะเป็นไอ้ซ่า
อ๋ออ๋อ เอ้า ไอ้
เราขยันเลยนะยางออมรถเกี่ยวอยู่นี่ แต่เบิ่งหนูอยากนี่เขามันลม
เต็มเลยมันวะ
เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิต หน้าบ้านเฮาใส่คำว่า เกี่ยวเขาย้ำไหนต้องมีครับ ต้องเห็นหนูนี่บ่ต้องห่วงนะครับผมบ่มีวันดับครับหนูนี่หลายแห้งหลายอุบาทใส่คำว่า
มันแพ้เร็ว
มันแพร่ไปไหมปีหนึ่งข้าวเดียวมันก็ใหญ่ปีหนึ่งข้าวเดียวมันก็ใหญ่แต่ที่สำคัญเขามันหนูตัวหนึ่งนี่คือชีวิตหนึ่งนี่สางเขาเป็นอะไรอยู่เนี่ย
นะ แม่น โคตรโหด
บ่ได้หน่อยๆเด้ เพราะว่าส่วนมากถ้ามันยานก็สิเขาไปอยู่กลางๆพุ่นล่ะพุ่นช่วงคลองไทยๆจังสิเริ่มแล่นหนู แต่ว่าคันหนูหลายจังหน่อยนี่ก็ออกแล้ว
ฟาดลม สิได้เล่นว่าวได้
แม่น
ฮอดหน้าว่าวแล้ว
โอ้ขาดได้เนี่ยคันล่มแห้งกว่านี้เบา
ที่จริงมันฮอดหน้าว่าวยังฮอดแล้วมั้ง
พอแล้ว
เล่นได้แล้วประมาณ
ก็จะเกี่ยวเขาออกแล้วกันพี่เดินแลนแล้วนอนหน้า เล่นวาว เฮียข้าวเดียวอ่ะ
แป๊บเดียว
เออ
เล่นว่าวอีกแล้ว
ผมก็ยังไม่เล่นวาววังหันนี่ไหม
ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งล่ะ
มันก็นี่เรียนจนเป็นอาชีพช่วงที่ว่าสมัยเรียนน่ะ
โอ้เล่นวาว
เล่นจนถลอกเบิดแล้ว
เรียนจนหลอก เรียนจนแบบเป็นหิว
เป็นเป็นเดียว
เออโอ้ยเพื่อนกินยาแก้อักเสบเลย ดูแลของเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วไอ้พูด พูด ที่เป็นน่าจะไอ้ดงไอโด
อยู่
กิโย
แล้วบอกว่าไปยุ่งเถอะ
ซ่อมซ่อม
ซ้อม
นี่
นี่ครับผมการตีต้องเวียงคอเด้ ข้อมือต้องแน่นเด้
นี่
เขาต้องต่อเด้ทักษะ
ตูตูตรงแอน
มันต้องมีทักษะเด้ในการ
เอิกเอิกเอิกตรงเอิกตรงยืดนั่นแหละ
ตีแล้ว
เอิก
ตีแล้วไม้มันสิเด้งออกมาเองอ่ะ
แม่นที่เด้งไม่เอง
อืม
กันไปไปฟาดมัน
บุ
ตาย
อยู่ปวดมือ
ตาย
มันปวดเจ็บมือหนูมันตายเขาเอาแค่สลบพอ ปิดข้อมือ
โอ้
เฮ้ย
แต่ละมือใจดี ก็ก็ยื่นอึ่งเลยเมื่อกี้นี่
เอ้ยแล้วคือเฮ็ดเป็นอะ
เออ บิวก็เฮ็ดเป็น ไอ้บิวแห้งแต่พูน พูนขันสองมือนั่นได้พูนได้ พูน พูน โอ้
แม่พลาดไปแล้วครับ under par ที่สิบเก้า หลุมที่สิบเจ็ดครับหลุมนี้จากคุณบิวสงกรานต์มาลองดูกันครับโอ้โหน่าเสียดายครับ
ตีลัดตีลัด
นี่
ตีลัดนะ โอ้
นักเสียกระเป๋าความ
หนูซิ่ง เอาไปเลี้ยง
ก็ไม่ถึงหัวบัวหลัง
ไปใส่ห้องมือแรง
นั่น บ่ไปนอนนะ
สวัสดีครับ แม่ม ไข่แบบไงระหว่างว่าเบิ่ง
เรียนได้บ่ บ่มาได้ โอ้บ่แม่นแข็งแรงกว่าเก่าหรอบ่โอ้กำลังยุบบ่หันอันนี้ล่ะให้
นี่ โอ้แข็งเลย
มันกำลังมันกำลังแสบดีกูก็เลยว่าแบบอย่าบีบไล่มันออกแล้วกูมักมัน เอาไว้นี่แหละมันกำลังสวดตวดตวดตวดดีไหม
กำลังเนืดเนืด
ไว้ดีก็หนวดเป็นแผ่นให้อีกแล้วคนลูกยาวแล้วขึ้นแต่ละบาทยาวยาวข้าเจ้าตีในสองตัวมันแต่ว่าเขาน่ะยังพันได้
ไม่ใช่ให้เขาเจ้าตีนะห้องก็ไปเที่ยวกัน
เออ
ถามคำถามยอดฮิตกันนะคำถามยอดฮิตว่า
มันถามแล้วมันมายามมาหอดล่ะ
เอาบ่ เพื่อถามกูตบปากมัน
ห้ามเฝ้ามันมาไม่ใช่มันเจ๊ที่มาอยู่กันเนี่ยก็ตัว
มาหอดปุ๊บเราตามเลยก่อนเลย
คำแรกเลยไม่ใช่มือแรงมัน
เอาจำแม่นไปเถอะ
ไอ้แม่นไปถ่ายงานอยู่ รับงานไว้
เอาแล้วบ่รู้บ่มีไทยไทยหลัง
แล้วรู้อยู่ เรารับงานไว้
ปาดขนาดละครติดต่อกูมาจันทร์อังคารกูยังบ่ได้รับ คิดเอารวด คือเว้นไว้อะ
อันนี้สำคัญกว่า
สำคัญกว่าครับผมเพราะว่าอันนี้คือจุดกำเนิดครับผมเฮ็ดให้คนรู้จักครับผม
ละครช่องไหน
ฮะ
ช่องไหน
ช่องไอ้ไอทีวี
โอ้โห สมุนเขายังผลิตอยู่ดิ
แต่แต่จ่อยยังนุ่นๆอยู่ไหม
ตั้งแต่ทีวียังทั้งหน้ายังนู้นออกมา
มึงเกิดอะไรกับไทยรัฐมาเลยจัน มันจะมีอย่างก่อนละครละครอย่างก่อนไทย พี บี เอส ไหม
เออ
เออ
มันไปไทย เอ็ม วี ป่ะ
ฮะ
ทำไทย
ไทยอันไทยบ้านทอ
มือนี่นะ เอาแล้ว แล้วบ่รู้ป่ะเอาเบิ่งไว้เด้อพี่น้อง นี่นะครับ เป็นงานร่องดีกว่างานหลักโอ้โหบ่แม่น เป็นงานร่องดีกว่างานหลัก
เห็นงานร่องดีกว่างานหลัก
เป็นงานทอ
เดี๋ยวเราก็น้ำมาเราไทยแล้วเราก็น้ำมาแต่ว่า
ใกล้ๆสองกิโลโอ้สองชั่วโมง
เอาเรียบร้อยแล้วน้องกูได้แนวเป่าแล้ว
เรียบร้อย
ไม่ยังเลย ได้แล้ว
คำได้คำคมมาแล้ว
มาแล้ว
เป่าอยู่ดีๆคำคมเฉย
เตรียมอย่างไรเราจะเล่น
ยันมาทันกล้อง
นาน
มีคนมารถเกี่ยวน้ำเงา
นี่ปอดเง่าเนี่ย
บัดมือ คุณไปเห็นว่าไงคุณอะไรกันยานน้องอันบริเป้าไปเห็นว่าไง
โอ้ยปอดไหม โอ้ยจะมา
ช็อตแล้ว
เศร้าเด้อเศร้าเด้อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไว้ว่าไปเอาไรปันนี้จะไปใช้ใครมันมีน่ะ นี่อยู่บ่ท่านล่ะ
เอาไปที่ไป
บ่มีครับ
เอ๊ะเป็นตามีจะมาเนาะ
มีอยู่แต่ว่ามันมีอยู่มันมีข้างบนต้องหา ได้แท้มื้อนี้ มันบ่ได้เอาขี่มาพูดใช้นากูเลย
มันก็ยืนตรงไข่เขาหันกูจนแบบป้า
ซื้อรถเกี่ยวมาห้อง
มีอยู่ได้อยู่บ้านกูมีอยู่ได้ มีคันหนึ่งอยู่บ้านผมอยากไปเกี่ยว
จ้างวะ
จ้างไปเกี่ยวน่ะ รถกู
เออกระจ้างตะคน ว่าเอาหลายดอกเอาน้ำสี่ร้อย
ให้หนึ่งบ่
นี่ผมรถผมเอง หัวน้ำสี่ร้อย
ต่อชั่วโมง
นั่นกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
เดี๋ยวมันตรงของมันขึ้น
เช้ากระเจียวต้มของมันขึ้นนี่เช้าเช้าเช้า
เว้ยเด็กน้อยต้องนี่
เนาะ
นี่ยังครับพี่เด็กหน่อยมาต้องกันน้ำมันเลย
เด็กน้อยเวลากินข้าวบ่ต้องเอาเงินน้ำมันเด้อว่าท่านปาดว่ะ
ด้วยคุย
มีเงินใส่หลายก็กูอีกทุ่มเนี่ย
โอ้ก็ได้ใส่แว่นซาแนวแถววะ
แนวแท้ สี่ปัญหา
ฮะของเดียวสี่พันหนึ่งบ่
บ่ส่งส่งโป
โปสิบเอ็ดสิบเอ็ดวะนี่ไหน
โปสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เฮ้ย
มี